นะครับสัมพันธ์ในผู้รับใช้พระเจ้า ถ้าพี่น้องรู้จักรายการทีวีช่อง 5 นะครับ อยู่รายการหนึ่งนะครับ คือมีใครบ้างฮะที่เคยเปิดทีวีดูช่องนี้ครับ รายการ English Hit D มีไหมมาดูมือหน่อย นะเพราะมีหลายคนด้วยกันนะฮะที่ได้ดูรายการนะฮะแล้วก็มีอีกรายการ FM 98.5 89อ๋อขอโทษทีครับ 89.5 นะครับ อาจารย์ก็จัดรายการอยู่นะครับ และวันนี้นะครับอาจารย์ท่านก็นะครับให้เกียรติกับคริสตจักรนะครับ ที่จะมาเทศนาแบ่งปันพระคำของพระเจ้านะครับ ให้พวกเราชาวสานฝันปรบมือต้อนรับอาจารย์ศิรินาถ ถาวรรัตน์ด้วยกันนะครับ เย้พระเจ้า เชิญอาจารย์ครับ
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา praise God สรรเสริญพระเจ้านะคะ ดีใจที่ได้มาพบพี่น้องอีก หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสกันเลยขอบคุณพระเจ้านะคะ ไม่ได้พบกันก็เกือบปีหนึ่งแล้วมั้ง นะคะ โอ้อาจารย์ก็คิดเอาเองว่าคิดถึงอาจารย์นะ <laughs> นะคะ แต่เห็นพี่น้องชื่นชมยินดีหน้าตาสดใส ขอบคุณพระเจ้ากันทุกคนเลยนะคะ ก็คิดเสมอเลย แล้วก็มาทุกครั้งก็รู้สึก ประทับใจความอบอุ่นของที่คริสตจักรสานฝันนะคะ มีทั้งศิษยาภิบาลที่น่ารักอบอุ่น มีทั้งศิษยาภิบาลมีภรรยา ซึ่งโอ้โหเข้มแข็งดูแลมาก แล้วก็มีพี่น้องที่มีความรักกันมากมายนะคะ ใครมาอาจารย์ก็เชื่อว่าประทับใจในความอบอุ่นนี้นะคะ แล้วก็ไม่อยากจะไปไหนเลยนะคะ
เบน
ขอบคุณพระเจ้า เอเมน เอเมน แล้วก็มีมาอีกเยอะๆนะคะ เพราะว่าใครที่ไม่เคยมาก็จะประทับใจความรักที่เกิดขึ้นที่นี่นะคะ เพราะพระเจ้าของเราเป็นความรัก วันนี้พระคำของพระเจ้า ที่อาจารย์อยากจะพูดถึง แน่นอนทีเดียวนะคะ ก็เกี่ยวกับเรื่องสำคัญ ที่เรามองเห็นอยู่ทุกวันนี้ ก็คือเรื่องของ แผ่นดินไหว ที่เนปาล นะคะ และยังไม่พอ จะต้องมีข่าวออกมาให้เราตื่นเต้น แล้วก็กลัวอีกหลายอย่างในเรื่องที่รอยแยกที่จะอาจจะทำให้เกิดแผ่นดินไหวในประเทศไทย นะคะ ข่าวก็ออกทั่วไปเลย เราก็ทั้งสงสาร และในเวลาเดียวกันเราอธิษฐานที่ผู้ที่ผจญกับแผ่นดินไหวในที่เนปาลนั้น เขาจะได้มีโอกาสได้รู้จักพระเจ้า เขาจะได้มีโอกาสได้รับความช่วยเหลือ พี่น้องคะ เหตุการณ์ที่แผ่นดินไหว ที่คนตายมากมายขนาดนี้ แล้วก็สร้างความกลัวมากมายขนาดนี้ ท่านคิดว่าคนที่เผชิญสิ่งเหล่านั้นที่เขาไม่รู้จักพระเจ้านั้นเขากลัวอะไร แน่นอนที่สุดค่ะ เขากลัวความตาย ความตายเป็นปริศนาของคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้า เป็นความสะพรึงกลัว เป็นความการที่จากไปอย่างที่ไม่กลับมา แต่ขอบคุณพระเจ้านะคะ เราคริสเตียน เรามีความชื่นชมยินดี ความตายไม่น่ากลัวเลยสำหรับคริสเตียน เอเมนไหมคะ เพราะเราเมื่อเราเชื่อพระเจ้าแล้ว เราบังเกิดใหม่ในพระเจ้าแล้ว ชื่อของเราจะถูกบันทึกไว้บนสวรรค์ แล้วเมื่อเราจากโลกไปไม่ว่าจะวินาทีไหนก็ตาม เราไปอยู่กับพระเจ้า พระเยซูคริสต์ทันที เอเมนไหมคะ เอเมน อันนี้เป็นสิทธิพิเศษที่ล้ำค่าที่สุดเลยนะ อาจารย์บอกเป็นสิทธิพิเศษที่ล้ำค่าที่เราจะน่าจะประกาศบอกคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าให้ได้รู้ วันนี้อาจารย์มีพระคำพระเจ้าที่จะเป็นหลักฐานสัญญาหลายอย่างว่าพระเจ้าจะรับวิญญาณจิตของเราขึ้นไปทันทีเมื่อเวลาที่เราจากโลกนี้ไป มันเป็นความประทับใจและยิ่งใหญ่ เป็นพระสัญญาที่ยากแต่มันอยู่ในหัวใจของคนที่เชื่อแล้ว เรามีความมั่นใจ เรามีความแน่ใจ เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเรา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ สาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ผู้ทรงเป็นความรัก ผู้ทรงยิ่งใหญ่เกินกว่าเราจะคิดได้พระองค์เจ้าค่ะ เราขอบคุณสำหรับความรักความเมตตาพระคุณของพระเจ้า ที่ได้ส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์คือพระเยซูคริสต์นั้น มาสละชีวิตยอมตายบนไม้กางเขนเพื่อเราทั้งหลาย ที่เราจะได้รับความรอด ที่เราได้รับเป็นผู้ที่ชอบธรรมในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่ชื่อของเรานั้นจะถูกบันทึกไว้บนสวรรค์ ว่าผู้นี้คือผู้ที่รอดแล้ว ผู้ที่จะอยู่อย่างนิรันดร์กาลกับพระเจ้ากับพระเยซูคริสต์บนสวรรคสถาน พระองค์เจ้าค่ะ วันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอเชิญพระเจ้า ขอพระองค์ทรงเคลื่อนไหวในใจเรา ให้เรามั่นใจแน่ใจว่าความตายนั้นไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวสำหรับเรา แต่ความตายนั้นจะสรรเสริญพระเจ้าที่เราได้ย้ายกลับไปอยู่กับองค์พระเจ้านิรันดร์กาลพระองค์เจ้าค่ะ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้ความรู้กับเรา ให้ความเชื่อมั่นกับเราพระองค์เจ้าค่ะ ให้ความรู้แจ้งนั้น นำสันติสุขที่เกินความเข้าใจมาสู่วิญญาณจิตของเราด้วย
Amen.
อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
Amen.
อาเมน ขอบคุณพระเจ้าค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากที่คริสเตียนจะต้องตระหนักแล้วก็ดีใจ แล้วก็สรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าทุกกรณี ว่าแม้ใครทั่วไปที่ยังรู้จักพระเจ้าจะอยู่ในความประหวั่นพรั่นกลัวในความตาย แต่คริสเตียนความตายนั้นไม่น่ากลัว เอเมนไหมคะ
Amen.
ตอนนี้นะคะหลายแห่งที่สหรัฐอเมริกานี่เวลาจัดงานศพนี่เขาถือว่าได้ย้ายกลับไปอยู่กับพระเจ้าเฉลิมฉลองกันนะคะ เรามาฉลองการจากไปก่อนที่เขาเดี๋ยวเราก็ตามไปทุกคนนะคะ วันนี้เนี่ยอาจารย์อยากจะมาพูดว่า เราต้องเข้าใจถึงตัวของเราก่อน ร่างกายของเราจิตใจของเราตัวเราเนี่ยนะประกอบด้วย3ส่วนด้วยกันนะคะ ประกอบด้วย3ส่วนด้วยกัน 1 อะไรคะ ตัวร่างกายของเราที่เรามองเห็นเนี่ยแหละร่างกายภายนอกและร่างกายภายในอวัยวะต่างๆ นี่คือส่วนหนึ่งเรียกว่า body หรือว่าร่างกายนะคะ ส่วนที่2ก็คือจิตใจของเรา จิตใจเนี่ยเราเรียกว่า soul จิตใจนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยความคิดอารมณ์กับเจตนารมณ์ในการตัดสินใจ และส่วนที่3ที่ลึกที่สุดก็คือ จิตวิญญาณ หรือในภาษาอังกฤษเราเรียก spirit นะคะ spirit นะคะ จิตวิญญาณ ซึ่งส่วนนี้ประกอบด้วยอะไร ประกอบด้วยการรับรู้จักพระเจ้า ประกอบด้วยการรู้จักที่จะนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริง และประกอบด้วยส่วนที่รู้จักผิดชอบชั่วดี เมื่อเรารับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา พระองค์จะประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้กับเรา ซึ่งจะเข้ามาอยู่ในส่วนลึกที่สุดของเรา innermost of man อยู่ข้างในนั้น คืออยู่ในส่วนของวิญญาณจิตของเราตัวนี้ พระองค์อยู่ในนั้น แล้วพระองค์เป็นพระเจ้าที่เป็น Spirit of Life คือพระเจ้าที่มีชีวิต พระองค์ไม่ได้ซาตานมาเพื่อฆ่าทำลาย พามาเพื่อขโมย แต่พระเยซูคริสต์มาเพื่อให้เราได้รับชีวิตและชีวิตอย่างครบบริบูรณ์ คำว่าชีวิตอย่างครบบริบูรณ์ life นะคะ ตัวนี้ life คือเราจะมีชีวิตที่ไม่ตายอีก เรามีชีวิตทั้งที่อยู่บนนี้ บนโลกนี้ และมีชีวิตที่นิรันดร์กาลกับพระเจ้า เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในเราแล้วเนี่ย เราจะไม่ตายอีก ในส่วนของไหนคะ ในส่วนของจิตวิญญาณและโซลนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะนำพระคำของพระเจ้ามาในฟิลิปปีนะคะ บทที่1 ข้อ 20 ถึงข้อ 23 ให้เราเปิดไปที่นั่นนะคะ ฟิลิปปีบทที่ 1 ข้อ 20 ถึงข้อ 23 อาจารย์เปาโลได้กล่าวไว้ดังนี้นะคะ เพราะว่าเป็นความมุ่งมา่ปรารถนาและความหวังว่าข้าพเจ้าจะไม่ได้รับความ ละอายใดๆเลย แต่เมื่อก่อนทุกครั้งมีใจกล้าเสมอฉันใด บัดนี้ก็ขอให้เป็นเช่นนั้น เช่นเดียวกันฉันนั้น พระคริสต์ได้ทรงรับเกียรติในร่างกายของข้าพเจ้าเสมอ แม้จะโดยชีวิตหรือโดยความตาย เพราะว่าสำหรับข้าพเจ้านั้น การมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์ การตายก็ได้กำไร แต่ข้าพเจ้ายังมีชีวิตอยู่ในร่างกาย ข้าพเจ้าก็จะทำงานให้เกิดผล แต่ข้าพเจ้าบอกไม่ได้ว่าจะเลือกฝ่ายไหนดี ข้าพเจ้าลังเลอยู่ในทั้งสองฝ่าย คือข้าพเจ้ามีความปรารถนาที่จะจากไปอยู่กับพระคริสต์ซึ่งประเสริฐกว่ามากนัก ทำไมอาจารย์เปาโลถึงบอกว่า ข้าพเจ้าปรารถนาที่จะอยู่กับพระคริสต์ไปอยู่กับพระคริสต์ที่ประเสริฐกว่ามากนัก เพราะอาจารย์รู้ว่าในร่างกายนี้ทุกวันนี้ถึงที่อาจารย์อยู่ในร่างกายนั้นน่ะก็เป็นร่างกายที่ชั่วคราว ชีวิตก็ชั่วคราว อาจารย์เปาโลรักพระเจ้า เหมือนกับพวกเราที่เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์นั้นรักพระเจ้า อยู่แต่ละวันก็เพื่อพระองค์ ตายไปก็มีกำไรอ่ะ ตายไปมีขาดทุนไหม ทำไมถึงมีกำไร เพราะเรายิ่งจะอยู่ชีวิตนิรันดร์กาลอยู่ที่นั่น เราจึงยิ่งมีร่างกายใหม่อยู่ที่นั่นกับพระองค์ ชีวิตที่ไม่เศร้าเสียใจอีก ชีวิตที่ไม่มีน้ำตาอีก ชีวิตที่ไม่มีการพรากจากกันอีก เรามาเชื่อพระเจ้าก็ด้วยเพราะว่าเราต้องการชีวิตนิรันดร์ใช่ไหมพี่น้อง
เอเมน
ดังนั้นการพูดเรื่องความตายจึงไม่ใช่เรื่องที่เป็นเศร้าโศกสำหรับเรา เป็นเรื่องที่ชื่นชมยินดี ที่เรารู้ว่าเมื่อเราเชื่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแล้ว เราได้รับชีวิตนิรันดร์แน่นอน
เอเมน
อาจารย์เปาโลพูดตรงนี้นะคะ ที่บอกข้าพเจ้ามีความปรารถนาที่จะจากไปอยู่กับพระคริสต์ การตายของเราเนี่ยนะคะ อาจารย์จะบอกเลยว่าการตายที่พระคำบอกหลายตอนว่าเหมือนกับหลับไป นะคะ การตายในลักษณะเนี่ยพระคำบอกเดี๋ยวอาจารย์จะพูดถึงพระคำพวกนั้นอีก ลักษณะนั้นที่บอก จะหลับไปเนี่ยหมายถึงการหลับฝ่ายร่างกาย เวลาร่างกายเราหลับเนี่ยนะคะ ร่างกายเราหลับเนี่ยเกิดอะไรขึ้น จิตวิญญาณกับจิตใจเราไม่ได้ตายถูกไหมคะ เราไม่ได้ตายนะคะ เราเพียงแต่หลับไปเฉยๆ หมายถึงว่าไม่รับรู้นะคะ แต่การตายเนี่ยที่พระคำพูดว่า sleep ว่าหลับนั้นน่ะ ก็คือการตายฝ่ายร่างกาย แต่จิตวิญญาณและจิตใจเราไม่ได้ตาย เราก็ไปอยู่กับพระเจ้าทันที นะคะ ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เราอยู่กับพระเจ้าทันที มาดูใน2โครินธ์บทที่6ข้อ8อีกทีนะคะ2โครินธ์บทที่6ข้อ8 พระเจ้า ให้เราชัดเจนนะคะให้เราชัดเจนกับเรื่องเหล่านี้ของโครินธ์บทที่5ค่ะข้อ6ถึงข้อ8 2โครินธ์บทที่5ข้อ6ถึงข้อ8บอกว่าเหตุฉะนั้นเรามั่นใจอยู่เสมอรู้อยู่แล้วว่าขณะที่เราอยู่ในร่างกายนี้เราอยู่ห่างจากพระผู้เป็นเจ้าเพราะเราดำเนินโดยความเชื่อไม่ใช่ตามที่ตามองเห็นเรามีความมั่นใจและเราปรารถนาที่จะอยู่กับพระผู้เป็นเจ้ามากกว่าอยู่ในร่างกายนี้เหตุฉะนั้นเราตั้งเป้าของเราว่าจะอยู่ในกายนี้ก็ดีหรือไม่อยู่ก็ดีเราก็จะทำตัวให้เป็นที่พอพระทัยของพระองค์ เห็นไหมคะว่าเราจะอยู่ในร่างกายนี้หรือไม่จะแยกออกเป็นสองส่วนเราก็คือตัวเราร่างกายก็คือร่างกายการไม่อยู่ในร่างกายไม่ใช่ว่าตัวเราตายแล้วแปลว่าเราตายไปทั้งหมดตัวเราก็คือสองส่วนด้วยกันคือ spirit แล้วก็ soul นะคะนี่อาจารย์อยากให้สังเกตอีกหน่อยเพราะว่าเราอ่านพระคัมภีร์ภาษาไทยเนี่ยบางทีพูดถึงเรื่องจิตวิญญาณหรือพูดถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ย บางทีก็แปลผิดแล้วก็แปลไม่ตรงเท่าไหร่นะคะเพราะว่าถ้าพระคัมภีร์เนี่ยพูดถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเขียน the spirit ใช้ S ตัวใหญ่อันนั้นหมายถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ถ้าพูดว่า spirit ธรรมดา S ตัวเล็กนี่หมายถึงจิตวิญญาณของตัวเรา นะคะแต่ภาษาไทยบางทีไม่ได้สามารถแยกตรงนี้ออกเลยไม่รู้ว่าบางครั้งพูดถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือพูดถึง จิตวิญญาณของตัวเรานะคะก็จะสับสนนิดหน่อยแต่อาจารย์ ศึกษาเรื่องนี้มาแล้วจะอธิบายให้เข้าใจว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าบางทีเนี่ยการอ่านพระคัมภีร์เนี่ยทำไมเราถึงต้องไปศึกษาภาษากรีกภาษาฮีบรูเพราะว่าเป็นภาษาดั้งเดิมที่พระคัมภีร์ถูกเขียนขึ้นมานะคะแล้วภาษาฮีบรูภาษากรีกเนี่ยเป็นภาษาที่ล้ำลึกเป็นภาษาที่เป็น อธิบายเป็นภาพได้เลยนะคะแล้วก็การเขียนของคนฮีบรูคน กรีกเนี่ยเขาจะมีอุปมาอุปไมยเยอะ มี similarity เยอะไม่ใช่อย่างเราอ่านเนี่ยก็คือ คนที่ตายแล้วคนที่หลับไปคนนี้หลับไปแล้วนะคะในพระคัมภีร์บอกหลับไปแล้วแต่เขาใช้คำว่า sleep นี่เป็น analogy คือเป็นการอุปมาในการเปรียบเทียบแต่ไม่ใช่แปลว่าหลับ ก็คือว่าการตายฝ่ายร่างกายจริงๆนั่นแหละเราไม่ได้หลับแต่เราตายฝ่ายร่างกายจริงๆแต่ว่าวิญญาณของเราไม่ได้ตาย นะคะทำไมไม่ได้ตายเดี๋ยวอาจารย์จะว่าทำไมถึงไม่ได้ตายถ้าเราบังเกิดใหม่แล้วเนี่ยเราไม่ตายเพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นพระวิญญาณแห่งชีวิตที่ให้กับชีวิตกับวิญญาณจิตของเราเข้าใจไหมคะถ้าเราเป็นคริสเตียนได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นพระวิญญาณแห่งชีวิตเนี่ยพระองค์เป็น Spirit of Life เนี่ยเราถึงไม่จิตวิญญาณเราถึงไม่ตายไงคะเพราะพระองค์อยู่ในเรา เข้าใจไหมถ้าเราพระองค์ไม่อยู่ในเราเนี่ยเราก็ตายธรรมดาเหมือนคนอื่นๆแต่เมื่อเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เข้ามาอยู่เป็นเครื่องการันตีในชีวิตในจิตวิญญาณของเราแล้วเนี่ยจิตวิญญาณของเราไม่มีทางตายเพราะร่างกายของเราเป็นพระวิหารของพระเจ้า นะคะดังนั้นเราจะไม่ตายเพราะพระองค์อยู่ข้างในเราอะเอเมน
Amen.
ขอบคุณพระเจ้าพระองค์อยู่ในพระองค์ทุกคนมีใครสงสัยไหมว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ข้างในเรา เราต้องบังเกิดใหม่ นะคะอาจจะสงสัยแต่ไม่กล้ายกมือ <laughs> ถ้าสงสัยต้องมาหาอาจารย์สิริชัยนะคะเราจะต้องบังเกิดใหม่ทุกคนรู้ให้แน่ใจว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในเราเมื่อเรารับเชื่อจริงๆแล้วพระองค์ประทานพระวิญญาณให้บริสุทธิ์ให้กับเราพระเยซูคริสต์อยู่ข้างในเราเพื่อเป็นเครื่องการันตีในจิตวิญญาณของเราว่าเรารอดแน่เพราะวิญญาณแห่งชีวิตนั้นอยู่ในเราซึ่งทำให้เรามีชีวิตและครบบริบูรณ์เอเมนขอบคุณพระเจ้าอาจารย์อ่านเรื่องนี้ study เรื่องนี้ยิ่งขอบคุณพระเจ้าว่าโอ้โหทำไมเราไม่ประกาศให้มากกว่านี้นะ ว่าคนที่เชื่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแล้วเนี่ยคนที่รู้จักพระเจ้าและพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วเขาไม่ตายฝ่ายจิตวิญญาณเลยเขาไปอยู่กับพระเยซูทันทีเอเมนไหมคะอยู่ทันทีพระองค์รับไปทันทีในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนสรรเสริญพระเจ้า นะคะอันนี้ที่บอกว่าเครื่องการันตีให้เรามาดูใน2โครินธ์บทที่1ข้อ20วันนี้อ่านพระคัมภีร์เยอะหน่อยเพราะอาจารย์อยากจะให้เข้าใจว่าเป็นเรื่องที่พระคำของพระเจ้าสอนเราจริงๆไม่ใช่อาจารย์จะพูดเฉยๆนะคะเพื่อเราได้แบ่งปันให้คนอื่นนั้นเนี่ยเราจะได้มั่นใจและเราจะได้แน่ใจว่าสิ่งเหล่านี้นั้นเป็นจริงดูนะคะ2โครินธ์บทที่1ข้อที่22นะคะ22ผู้ซึ่งข้อ21 22เลยนะคะผู้ซึ่งทรงตั้งเรากับท่านทั้งหลายไว้ในพระคริสต์และได้ทรงเจิมเราไว้นั้นคือพระเจ้าและพระองค์ได้ประทับตรา seal นะคะ seal us and give และประทานพระวิญญาณไว้ในใจของเราเพื่อเป็นเครื่องมัดจำด้วยภาษาอังกฤษเขายิ่งสวยใหญ่เลยนะคะเป็นเครื่องการันตีเขาซีลพระองค์บอกซีลเนี่ยใครรู้จักซีลไหมประทับตรา เมื่อเราเชื่อพระเจ้าแล้วว่าพระองค์ประทับตาเลยไปจองไว้นี่ของเราเราเป็นของพระคริสต์เหมือนกับเราร้องเพลงเนี่ยพระองค์ประทับตาปึ้งเหมือนเราประทับตาวัวเวลาเราดูหนังใช่ไหมคะว่าเขามีวัวมีเจ้าของวัวเขาประทับตานี่เป็นเจ้าของเราพระองค์ประทับตาเราปึ้งนี่คือของเรานะนี่พระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เราแล้วนี่คือคนของเราและใครจะแตะต้องไม่ได้เขาเป็นคนของสวรรค์เพราะเมื่อเขาตายไปเขาจะไปอยู่สวรรค์กับเรานิรันดร์กาลนี่คือคนของเราปึ้ง พระองค์ประทับตาและประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์และซีลเราไว้ เอเมนทำไมเราถึงมาเชื่อพระเจ้าแล้วเราไม่เลิกเชื่อยิ่งนับวันยิ่งเชื่อมากยิ่งขึ้นทุกทีเอเมนขอบคุณพระเจ้าเพราะเราถูกประทับตาไง ประทับตาตานี่ตาฝ่ายวิญญาณเรามองไม่เห็นแต่คนที่เห็นคือใคร คือพระเจ้า พระเจ้าเห็นตราฝ่ายวิญญาณที่พระองค์ทรงประทับว่านี่คือคนของเรา มารซาตานแตะต้องไม่ได้ แล้วเมื่อเขาจากโลกนี้ไปเราเรียกเขากลับบ้านเขากลับมาหาเราเอเมนไหมและจะอยู่นิรันดร์กาลกับเรากับพระเจ้าเราคือผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกไว้แล้ว ท่านมาเชื่อพระเจ้าไม่ใช่ว่าพระเจ้า ว่าเราเป็นคนเลือกพระเจ้าแต่พระเจ้าเป็นคนเลือกท่าน
เอเมน
ไม่ว่าท่านจะเคยทำบาปหรือไม่บาปเรารู้ว่าท่านเป็นคนที่มีหัวใจที่ดี ท่านเป็นคนที่พระเจ้าทรงเลือกไว้แล้ว ไม่ใช่เป็นการบังเอิญไม่ใช่ใครประกาศกับเราแล้วได้ยินพระคำเป็นการบังเอิญแต่ถ้าท่านได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์แสดงว่า พระเจ้านั้นเลือกท่าน ท่านคือคนของสวรรค์ที่พระเจ้าตามหา ท่านคือคนที่พระเจ้าสร้างให้อยู่นิรันดร์กาลไม่ใช่ตายบนโลกนี้แล้วจบกันแล้วก็ไปชดใช้หนี้บาปในนรกไม่ใช่ แต่เป็นคนพิเศษที่พระเจ้าเลือก สรรเสริญพระเจ้านะขอบคุณพระเจ้า ท่านในโลกนี้เราคนอาจจะคิดว่าเราเป็นผู้เล็กน้อย แต่ผู้เล็กน้อยนั่นแหละคือคนที่พระเจ้าเลือก
เอเมน
คือคนของพระเจ้าเอเมนขอบคุณพระเจ้าแล้วมาดู พระองค์พูดเรื่อง Spirit of Life อะไรไว้มากมายนะคะที่ให้เราเนี่ยเข้าใจเรื่องของพระคำของพระเจ้าในข้อนี้อาจารย์อยากให้มาดูการตายของสตีเฟนนิดหนึ่ง เพื่อเราจะได้รู้ เรารู้จักสตีเฟนนะคะสตีเฟนเนี่ยเป็นยังไง อยู่ในกิจการนะคะบทที่7ข้อที่55กิจการบทที่7นะคะข้อที่55เป็นต้นไป มาดูว่าเวลาพระคัมภีร์พูดถึงการตายของสตีเฟนเนี่ยเป็นยังไงนะคะเราจะได้รู้ว่า เมื่อตายแล้วเกิดอะไรขึ้นนะคะเมื่อเขาทั้งหลายได้ยินดังนั้นรู้สึกบาดใจและก็ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันเข้าใส่สตีเฟนฝ่ายสตีเฟนประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะบังเกิดใหม่ไหมเหมือนเราไหมประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เขม้งดูที่สวรรค์ตอนนี้เขากำลังถูกทำร้าย คนเข้ามาที่จะปาหินขว้างปาเขาให้เขาเนี่ยเสียชีวิตนะคะเขากำลังที่ถูกขว้างปาถูกข่มเหงเพราะการประกาศของเขาเนี่ย ฝ่ายสตีเฟ ประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เขม้นดูสวรรค์เห็นพระสิริของพระเจ้าและพระเยซูทรงยืนขณะที่เขาถูกขว้างปาและทำร้ายเนี่ยนะคะเขามองเห็นแล้วว่าพระเยซูทรงยืนอยู่เบื้องขวาในพระหัตถ์ของพระเจ้า แล้วท่านได้กล่าวว่าดูเถิดคือสตีเฟนกล่าวว่าข้าพเจ้าเห็นท้องฟ้าแหวกออกเขารู้แล้วพระเจ้าให้เขาเห็นนิมิตขณะที่เขาถูกทำร้ายและบุตรมนุษย์ยืนอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าพระเยซูอยู่ที่ไหนคะเมื่อพระองค์เสด็จขึ้นสวรรคสถานพระองค์อยู่เบื้องขวาของพระหัตถ์ของพระเจ้าแต่เขาทั้งหลายร้องเสียงดังและอุดหูวิ่งกรูกันเข้าไปยังสตีเฟน ก็จะทำร้ายและขับไล่ท่านออกจากกรุงและเอาหินขว้างท่านฝ่ายคนที่เป็นพยานปรักปรำสตีเฟนได้ฝากเสื้อผ้าของตนไว้ที่เท้าของชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อเซาโลก็โซลนั่นเองนะคะคือเซาโล เขาจึงอาจารย์เปาโลนั่นเองเขาจึงเอาหินขว้างสตีเฟนเมื่อกำลังอ้อนวอนองค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่ว่าข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงโปรดรับวิญญาณจิตของข้าพระองค์ด้วยสตีเฟนอธิษฐานอย่างนี้ เขารู้ว่าเขากำลังจะตายเขารู้เขาเห็นพระเจ้าอยู่สถิตอยู่เบื้องขวาพระเยซูสถิตอยู่เบื้องขวาของพระเจ้าเขาบอกว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอโปรดทรง อย่าถือโทษเขา เพราะบาปนี้ที่ฆ่าเขาเนี่ยนะคะเขาขอพระเจ้ายกโทษให้คนที่ขว้างปาเขาหวังต้องการให้เขาตายฆ่าเขาด้วยก้อนหินที่ขว้างปาไปมากมายนะคะบอกข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าโปรดทรงรับวิญญาณจิตของข้าพระองค์ด้วยโปรดยกโทษให้คนที่ทำ บาปข้าพระองค์ด้วยพอสุดเสียงการอธิษฐานนั้น บอกว่ายังไงเมื่อสุดเสียงอธิษฐานพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อกล่าวเช่นนี้แล้วก็ล่วงหลับไปใช้คำว่าหลับอีกแล้ว นะคะใช้คำว่าหลับอีกแล้วแต่คำว่าหลับตรงนี้เป็นอุปมาอุปไมยนะคะเป็นการตายในคัมภีร์จะพูดว่าหลับเสมอแต่ว่าไม่ใช่ว่าเราแปลว่าเราหลับแต่ว่าเป็นการตายฝ่ายร่างกายสตีเฟนตายไหม ในเรื่องนี้ในพระคัมภีร์ระบุไว้ตายฝ่ายร่างกายไงคะเขาตายฝ่ายร่างกาย แต่ว่าวิญญาณจิตเขาไปไหน รับข้าพระองค์ไปด้วย ไปอยู่กับพระเจ้าทันทีเขาเห็นท้องฟ้าแหวกออกเลย ผู้ที่รับพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วพระองค์ให้เห็นเลยว่าขณะที่กำลังตายเห็นว่าพระเจ้ามารับแล้วอะพระเยซูคริสต์มารับแล้วอะท้องฟ้าแหวกออกเลยดังนั้นเรารับวิญญาณจิตโอ้พอเห็นพระองค์เท่านั้นล่ะรับวิญญาณจิตข้าพระองค์ไปด้วย จิตวิญญาณภายในข้าพระองค์พระองค์รับไปด้วยถามว่าขณะที่รับไปด้วยนั้นร่างกายรับไปไหม ไม่ได้รับร่างกายก็ยังอยู่นี่ดังนั้นคนที่ตายแล้วจิตวิญญาณเขาไปอยู่กับพระเจ้าเหมือนกับสตีเฟนนี่เลยนะคะขึ้นไปอยู่ทันทีกับพระเยซูคริสต์พระองค์มารับพระองค์มาต้อนรับเรา ให้มองเห็นในสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญให้เราเข้าใจนะคะ อย่างการตายของลาซารัสวันนี้พูดเรื่องตายเท่านั้นเองนะแต่เป็นเรื่องดี <laughs> เพราะ topic ของเราก็คือความตายไม่น่ากลัวเลยสำหรับคริสเตียนเอเมนนะคะเป็นความชื่นชมยินดีเป็นความรู้ว่าพระเจ้ากำลังรอเราอยู่นะคะ
Amen. Amen.
ดูในลาซารัสเหมือนกันในจอห์นบทที่11ข้อที่11ถึง12การตายของลาซารัสเนี่ยตายก่อนที่พระเยซูจะไปถึงใช่ไหม
ใช่
ตายไปแล้วตั้ง4วัน นะคะโอ้ นะคะพี่สาวก็แบบว่าโอ้ตายละไม่มีทางจะฟื้นละพระองค์ทำไมมาช้าจังเลยนะคะ แต่สิ่งที่พระองค์ทำก็คืออะไร ร่างกายตายไปยังเนี่ยเข้าไปในอุโมงค์ละ4วันละตายไปแล้วเรียบร้อยนะคะร่างกายตายแน่นอน แต่พระองค์อธิษฐาน ขอพระเจ้าโปรดเมตตาที่จะฟื้นลาซารัสขึ้นจากความตายก็คือประทานวิญญาณจิตวิญญาณนั้นให้กลับมาแล้วก็เขาก็กลับมามีชีวิตอีกนะคะตรงประโยคสุดท้ายข้อ25 11ถึง12ตรงนี้เรื่องลาซารัสตายนะคะบอกว่าพระองค์ตรัสดังนั้นจึงตรัสกับเขาว่าลาซารัสสหายของเราหลับไปแล้วนะเขาบอกหลับไปแล้วนี่พระเยซูใช้คำนี้ในพระคัมภีร์ในฮีบรูเนี่ยเขาจะใช้คำว่าหลับแต่ไม่ได้บางคนก็คิดว่าหลับจริงๆก็คือตายทางฝ่ายร่างกายแล้ว นะคะพวกสาวกทูลว่าพระองค์เจ้าค่ะถ้าเขาหลับอยู่เขาก็คงจะหายดีนะไม่ป่วยถ้าเขาหลับเฉยๆแปลว่าเขาไม่ป่วยไม่ตายนะคะแต่เขาหลับใช่ไหมพระเยซู ตรัสถึงความตายของลาซารัสแต่พวกสาวกคิดว่าพระองค์ตรัสถึงการนอนหลับพักผ่อนแต่ที่จริงแล้วพระเยซูพระคำของพระเจ้าข้อ13บอกว่าพระเยซูตรัสถึงความตายที่บอกว่าหลับนั้นตรัสถึงความตายของลาซารัสแต่พวกสาวกคิดว่าพระองค์ตรัสถึงการนอนหลับพักผ่อนฉะนั้นพระเยซูจึงตรัสกับเขาตรงๆว่าลาซารัสตายแล้ว นะคะดังนั้นคำว่าหลับเราต้องเข้าใจคำว่าหลับก่อนเราจะได้เข้าใจเวลาเราอ่านพระคัมภีร์เรื่องนี้ว่าคำหลับหมายถึงตายฝ่ายร่างกายนะคะแต่จิตวิญญาณและ จิตโซนั้น spirit soul นี้เราติดกันเราขึ้นไปอยู่กับพระเยซูคริสต์เลยนะคะดูข้อ25อีกข้อหนึ่งบอกว่าพระเยซูตรัสกับเธอว่าคือ พี่สาวนะคะบอกว่าเราเป็นเหตุให้คนทั้งปวงเป็นขึ้นและมีชีวิตผู้ที่วางใจในเรานั้นถึงแม้เขาตายแล้วก็ยังมีชีวิตอีกชัดเจนไหมคะถึงแม้เขาตายแล้วเขาก็ยังมีชีวิตอยู่เพราะสปิริตและโซลเขาไม่ได้ตายไปด้วยกับร่างกายของเขานั่นคือความตายของคริสเตียนซึ่งเราจะต้องชื่นชมยินดีและทุกคนที่มีชีวิตก็วางใจเราก็จะไม่ตายเลย คือการที่อยู่นิรันดร์กาลกับพระเจ้าบนสวรรค์เราจะไม่ตายเลย
Amen.
ขอบคุณพระเจ้าอาจารย์ยิ่งอ่านยิ่งขอบคุณพระเจ้านะคะ ดังการตายของนักโทษเหมือนกันเราพูดถึงการตายกันไปแล้วนักโทษที่อยู่ข้างพระเยซูวันที่พระองค์ถูกตรึงบนไม้กางเขน เขาพูดอะไรในลูกาบทที่23ข้อที่42นะคะเปิดไปดูลูกาบทที่23หน่อยสิคะ บทที่23ข้อ42ถึงข้อ43นะคะ ตอนนั้นมีนักโทษถูกตรึงอยู่2คนข้างๆพระเยซูคริสต์ใช่ไหมคะแต่มีคนหนึ่งที่เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ว่าพระองค์คือพระมาสีหะ นะคะคือพระผู้ช่วยให้รอดแน่นอนแล้วบอกว่าข้อ42บอกแล้วคนนั้นจึงทูลว่าพระเยซูเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงระลึกถึงข้าพระองค์เมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปในแผ่นดินสวรรค์ฝ่ายพระเยซูจึงตอบว่าเราบอกความจริงแก่เจ้าว่าวันนี้เจ้าจะอยู่กับเราในบรมสุขเกษม เพราะอะไรเพราะเขาเชื่อพระเยซูคริสต์ไง คุณเชื่อพระเยซูคริสต์เนี่ยพระองค์บอกวันนี้ไม่ใช่อีกหลายวันไม่ใช่อีกหลายปีไม่ใช่อีก 2,000 ปีแต่วันนี้